I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่บอร์ดแมนยูชั่งใจเจ็บแต่จบเด้งอโมริมวอดวาย 21 ล้านปอนด์ล่าสุดมีรายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีแผนประเมินผลงานของเฮดโค้ชรูเบนอโมริมหลังจากที่สิ้นสุดฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับในกรณีที่แย่ทั้งผลงานบนสนามและความเชื่อมั่นจากห้องแต่งตัวของลูกทีมสื่อเมืองผู้ดีก็ยังออกมาประเมินนะครับว่ายังมีความเป็นไปได้ที่รูเบนอโมริมจะโดนปลดแบบมีค่าชดเชยรวมแล้ว 12 ล้านปอนด์โดยตามรายงานล่าสุดจากเดอะมิลเลอร์สื่อเมืองผู้ดีได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้เกิดความกังขาในฝีมือของกุนซือวัย 40 ปีมากขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้ต่อให้เกมล่าสุดทีมปีศาจแดงเพิ่งปราบอิปสวิช3-2 แต่ภาพรวมออกมาแบบทุลักทุเลไม่น้อยแม้จะบอกว่าทีมต้องเล่น 10 คนก็ตามเพราะว่าหลังจากจบเกมตัวของกัปตันบรูโน่แฟร์นันด์ก็ชักไม่แน่ใจในปรัชญาฟุตบอลของอโมริมนะครับที่ใช้ปราการหลัง 3 คนแบบไม่อ่อนข้อของกุนซือชาวโปรตุเกสและรวมไปถึงกูรูลูกหนังหลายคนก็บอกว่าการที่ทีมปีศาจแดงชนะได้ไม่ใช่มาจากระบบ 3-4-3 แต่มาจากความสามารถส่วนตัวของนักเตะบางรายหรือว่าได้ประตูจากลูกเซฟพีหลังจากที่ตอนนี้อโมริมคุมทีมแพ้ไปแล้วถึง 8 นัดนะครับจาก 16 เกมทำให้อันดับบนตารางอยู่ที่ 14 ไหนจะยังภาพความขัดแย้งข้างสนามกับอเลฮันโดกานาโชปีกตัวเก่งล้วนเป็นปัจจัยที่บอร์ดบริหารจะนำไปพิจารณาอนาคตของอโมริมทั้งสิ้นและในกรณีที่ทีมไม่สามารถได้แชมป์ FA ครับหรือว่ายูโรปาลีกซึ่งในตอนนี้ยังอยู่บนเส้นทางทั้งคู่ให้เป็นเครื่องรางการตกงานอนาคตของอโมริมก็อาจจะต้องแขวนอยู่บนเส้นได้หลังจากจบฤดูกาลนี้โดยสัญญาของอโมริมมีจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 นะครับซึ่งคำนวณว่าถ้าหากกุนซือชาวโปรตุเกสถูกเด้งจริงทั้งเขาและสตาฟจะต้องรับเงินชดเชยประมาณ 12 ล้านปอนด์เมื่อรวมกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายให้สปอร์ติ้งลิสบอนเป็นค่ายกเลิกสัญญาอีกจำนวน 9.2 ล้านปอนด์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วนะก็เท่ากับว่าถ้าหากปลดอโมริมจริงทีมปีศาจแดงก็จะวอดวายกับอโมริมและทีมงานรวมถึง 21.2 ล้านปอนด์เลยทีเดียวและนี่ยังไม่รวมการที่จ่ายไล่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมเมื่อช่วงต้นซีซั่นอีก 10.4 ล้านปอนด์ด้วยสำหรับอโมริมแล้วแม้ว่าเกมล่าสุดจะสามารถเก็บ 3 แต้มได้ก็จริงนะครับแต่ว่าผลงานโดยรวมก็ยังกระท่อนกระแท่มพอสมควรก็เอาใจช่วยว่าช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้อโมริมจะสามารถพาทีมปีศาจแดงทำผลงานที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาได้บ้าง ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อเผยแมนยูแมนซิตี้สนใจนายด่านนกแก้ว ล่าสุดชื่อของโจนกาเซียผู้รักษาประตูเอสปันยอนได้ตกเป็นเป้าหมายของยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปโดยเฉพาะทีมจากพรีเมียร์ลีกโดยล่าสุดตามรายงานของมุนโดเดปอร์ติโบได้ออกมาระบุเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับว่าในตอนนี้โจนกาเซียนายทวารของเอสปันยอนกำลังเนื้อหอมอย่างมากนะครับและตกเป็นเป้าหมายสนใจของหลายสโมสรและล่าสุด2ยักษ์ใหญ่แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ทั้งยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างจับตามองผู้รักษาประตูวัย 23 ปีรายนี้เช่นเดียวกัน โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าอาร์เซนอลเคยยื่นข้อเสนอมูลค่า 20 ล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญากับโจนกาเซียในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ทางด้านสโมสรจากสเปนปฏิเสธเนื่องจากต้องการค่าตอบแทนจำนวน 30 ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาของนายด่านรายนี้เท่านั้น แต่คาดว่าทีมปืนโตจะกลับมาอีกครั้งในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เนื่องจากค่าฉีกสัญญาของผู้รักษาประตูคนนี้จะลดลงเหลือเพียงแค่ 25 ล้านยูโร และสถานการณ์เรื่องเพดานเงินเดือนยังบีบให้ทีมนกแก้วต้องขายหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของสโมสรออกจากทีมด้วย โดยตามรายงานล่าสุดของมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังของสเปนได้ออกมาระบุว่าในตอนนี้ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็สนใจคว้าตัวโจนกาเซียไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน หากว่าทีมปีศาจแดงและทีมเรือใบตัดสินใจโละอังเดโอนาน่าและเอดิสันผู้รักษาประตูมือหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากความผิดพลาดอย่างซ้ำซากของโอนาน่าทำให้เชื่อว่าลูเบนอโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสจะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาร่วมทีม โดยนอกจากชื่อของโจนกาเซียแล้วทีมปีศาจแดงยังมองหาผู้รักษาประตูอีกหลายรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิโอโกคอสตา อารอนแรมเดล และอาจจะเป็นดาบิดเดเคอาที่ตัวของอดีตผู้รักษาประตูทีมปีศาจแดงรายนี้จะหมดสัญญากับฟิออเรติน่าหลังจากจบฤดูกาลนี้เท่านั้น และตัวของดาบิดเดเคอาจะเป็นฟรีเอเย่นทันที เพราะล่าสุดทางด้านดีแอเลติกสื่อใหญ่ของเมืองผู้ดีได้ออกมารายงานว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ดาบิดเดเคอาจะหวนกลับมาเฝ้าเสาให้กับทีมปีศาจแดงอีกคนเพราะจากที่ตัวของเดเคอาบอกกับเพื่อนสนิทนะครับเนื่องจากในตอนนี้เอริกเทนฮากพ้นทีมไปแล้วและถึงตอนนี้จึงต้องรอดูกันว่าอโมริมจะเปิดไฟเขียวให้กับ DKR หรือไม่ หากว่าตัวของ DKR พร้อมอำลาทีมม่วงมหากาฬและไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ในช่วงเวลาแค่ซีซั่นเดียวเท่านั้นสำหรับประเด็นของผู้รักษาประตูถ้ายังไม่อยากใช้เงินซื้อจริงๆในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เพราะต้องนำเงินไปเสริมตำแหน่งอื่นที่มีความสำคัญมากกว่า การดึงดาบิด DKR เข้ามาร่วมทีมแบบฟรีเอเจนต์อีกครั้งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อยนะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าแบบนี้เซ็นสัก 1-2 ปีค่อยไปหาซื้อใหม่อีกครั้งในอนาคตก็ได้นะครับสำหรับผู้รักษาประตูแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไร ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ทีมปีศาจแดงควรที่จะวอดไวกับการซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่อีกหรือไม่ หรือว่าควรที่จะมองหาตัวเลือกที่ไม่แพงมากนัก หรือเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ลือแมนยูชั่งใจเสนอ 30 ล้านปอนด์พ่วงฮอยลุนแลกโอซิเมน หลังจากที่มีข่าวหนาหูตลอดสัปดาห์นี้นะครับ ล่าสุดทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกเป็นข่าวว่าพวกเขาพิจารณาจะยื่นข้อเสนอจำนวน 30 ล้านปอนด์แถมพ่วงด้วยรัสมุสฮอยลุนเพื่อแลกกับการคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ในตอนนี้ตัวของโอซิเมนกำลังเล่นให้กับกาลาตาสลายในรูปแบบสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้นและตัวของโอซิเมนจะกลับสู่นาโปลีเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลและมีค่าฉีกสัญญาอยู่จำนวน 62 ล้านปอนด์ล่าสุดจานลูก้าดิมาซิโอนักข่าวคนดังสายตลาดนักเตะของอิตาลีได้ออกมารายงานว่า ในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนมาร่วมทีม อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงไม่อยากที่จะจ่ายค่าตัวในระดับจำนวน 62 ล้านปอนด์ให้กับนาโปลี โดยพวกเขามีแผนกำลังพิจารณาที่จะหนีบนักเตะแบบลาสมุสฮอยลุนพ่วงกับเงิน 30 ล้านปอนด์นะครับแลกกับการคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนมาร่วมทีมเพราะเนื่องจากกฎการเงินทำให้ทีมปีศาจแดงต้องรัดกุมในการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตัวของวิกเตอร์โอซิเมนทำผลงานได้ดีนะครับในการเล่นให้กับสโมสรในตุรกีหลังจากเจ้าตัวยิงไป 20 ประตู แถมทำได้อีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 26 เกมรวมทุกรายการ แต่ในทางกลับกันตัวของฮอยลุนต้องพบกับฤดูกาลอันยากลำบากที่ปีศาจแดงเป็นอย่างมากในฤดูกาลนี้ ที่ไม่สามารถยิงประตูช่วยสโมสรต้นสังกัดได้นะครับ โดยตัวของฮอยลุนทำไปได้เพียง 7 ประตูเท่านั้นนะครับจากการลงสนาม 34 เกมรวมทุกรายการ และย้อนไปในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมามีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ตกเป็นข่าวกับวิกเตอร์โอซิเมนมาแล้วนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นตัวของโอซิเมนปฏิเสธที่จะอำลากาลาตาสลายกลางซีซั่นและตอนนี้เอเย่นของนักเตะก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าพร้อมสำหรับการย้ายทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี้สำหรับฮอยลุนส่วนตัวแอดมินก็เสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่านักเตะอายุยังน้อย กลัวว่าย้ายไปน้องมันจะยิงระเบิดเหมือนนักเตะคนอื่นที่ย้ายออกจากแมนยูแล้วเสียดายกันในทีหลังนะครับแต่ว่าด้วยกฎการเงินในตอนนี้ของทีมก็อาจจะต้องทำแบบนี้นะครับถ้าหากอยากได้ดาวยิงคนใหม่เข้ามาร่วมทีมเพราะไม่เช่นนั้นการเสริมทัพของทีมปีศาจแดงก็น่าจะยากพอสมควรนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแฉแข้งแมนยูไม่ปลื้มอโมริมโทษมีส่วนทำพนักงานสโมสรถูกยกเลิกจ้าง ล่าสุดสื่อรายงานว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผิดหวังในตัวของอโมริมเฮดโค้ชหลังจากที่เจ้าตัวโทษว่าผลงานที่ย่ำแย่ของพวกเขามีส่วนทำให้พนักงานสโมสรหลายร้อยคนต้องถูกเลิกจ้างในตอนนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งมีการประกาศเลิกจ้างพนักงานเพิ่มอีก200 คนนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการปรับโครงสร้างทางด้านการเงินของสโมสรและหากำไรคืนมาเข้าสู่สโมสรด้วย โดยการเลิกจ้างพนักงานไปมากกว่า 400 คนในปีนี้จะทำให้สโมสรประหยัดงบประมาณไปมากกว่า 80 ล้านปอนด์เลยทีเดียว โดยล่าสุดทางด้านอโมริมได้เปิดปากอย่างตรงไปตรงมาว่าการที่ทีมปีศาจแดงไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้และฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ในพรีเมียร์ลีกเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พนักงานของสโมสรต้องตกงานเป็นอย่างมาก ล่าสุดทางด้านเดลิเมลสื่อจอมแฉของอังกฤษได้เผยว่าคำกล่าวอ้างของอโมริมทำให้นักเตะบางคนเริ่มไม่พอใจนะครับซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเขารู้สถานการณ์ทางด้านการเงินของสโมสรทั้งหมดก่อนที่จะตอบรับเข้าร่วมทีมในช่วงกลางฤดูกาลโดยคำกล่าวอ้างดังกล่าวทำให้เกิดระยะห่างระหว่างอโมริมและผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ในห้องแต่งตัวซึ่งผู้เล่นเหล่านี้กำลังปรับตัวให้เข้ากับวิธีการที่เข้มงวดของผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสเช่นเดียวกันสุดท้ายก็วนมาที่นักเตะไม่เอาโค้ชจนได้นะครับสำหรับนักเตะชุดนี้ของทีมปีศาจแดงก็ไม่รู้ว่าจะต้องปลดต้องแต่งตั้งอีกสักกี่คนนะครับถึงจะฟื้นสำหรับแมนยูของเราและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ